ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั้นถูกแล้ว แต่ต้องเติมคำต่อให้ถูกด้วย จึงจะถูกต้องแท้ เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เอาคำที่แทบจะไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยิน เพราะเป็นคำของบัณฑิตนักปราชญ์ท่านว่าไว้มานมนานว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน หลายคนก็ถือเอาไปแบบทื่อๆอย่างนั้น มันก็เลยไม่ได้ประโยชน์สมบูรณ์ คือมันไม่เต็มตามที่บัณฑิตนักปราชญ์ท่านสื่อสารเอาไว้ ส่วนคนมีปัญญาจะต้องเติมคำต่อให้ถูกด้วย คำนี้จึงจะถูกต้องแท้ คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั้น มันถูกอยู่แล้ว แต่มันจะถูกต้องแท้จริงจะต้องเติมคำต่อให้มันตรงตามที่บัณฑิตนักปราชญ์ท่านประสงค์ด้วย ก็คือผลของงานนั้น มันดีงามจริงไหม และมีใครบ้างได้รับประโยชน์ นี่คือคำต่อที่เราจะต้องหามาเติมให้มันถูก ถ้าผลงานนั้น มันไม่ดีไม่งามไม่จริง อันนี้ก็เป็นอันจบไปตั้งแต่แรก คือมันไม่มีค่า มันไร้ค่าไปแล้วตั้งแต่แรก ไม่ต้องไปหาคำเติมหลังมาตอบ ยิ่งถ้ามันถึงกับเลวทรามต่ำช้า หรือว่าเป็นโทษเป็นทุกข์ไปเสีย แบบนี้ นอกจากไร้ค่าแล้วมันยัง น่ากลัวขึ้นไป นี่ก็เป็นอันว่าเราจะต้อง ตอบคำเติม ให้มัน ครบถ้วนด้วยว่า ผลงานนั้น มันดีงามจริงไหม คือต่อเมื่อมันดีงามจริงในแง่ใดแง่หนึ่ง เท่านั้นมันจึงจะเป็น สิ่งมีค่าหรือว่า เป็นคุณเป็นค่าขึ้นมา ทีนี้คำเติมต่อไปที่เราจะต้องหาคำตอบให้ถูกด้วยก็คือ แล้ว ผลงานอันดีงามจริงนั้น มัน ได้ประโยชน์ แก่ใครบ้าง คือถ้ามันได้แก่ตัวเองคนเดียวหรือแก่คนที่ตนรักไม่กี่คน อย่างนี้มันก็ต้องมีค่าน้อยเป็นธรรมดา ถ้ามันได้ประโยชน์แก่กลุ่มชนเชื้อชาติศาสนาอันนี้มันก็มีค่ามากขึ้นมาอีกหน่อย แต่ถ้าในมุมปรมัตถ์ก็ต้องถือว่ายังน้อยอยู่ดี จนกว่า ผลงานอันดีงามจริงนั้นมันจะเป็นประโยชน์ แก่ มวลมนุษย์และสรรพสัตว์แบบไม่จำกัดกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนา นั่นแหละมันจึงจะมีค่ามากที่สุด นี่เป็นอันว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั้น ถูกแล้ว แต่เราจะต้อง เติมคำต่อให้มันถูกด้วย จึงจะถูกต้องแท้ หวังว่าคนดีมีปัญญา จะได้ประโยชน์นะครับ